ชอบปายกับน้องร้องเพลงเนี้ยทุกคนน่ารักไอ้น้องก็นั่งรอซาวทุกคน <laughs> เอ็นดูให้พี่ซาวก่อนไง แล้วน้องค่อยซาวทีหลังไอ้น้องก็นั่งรอสิจ้า น่ารักเนาะเวลาเขาอยู่ด้วยกันมันน่ารัก ออฟเตดเขาก็ทันพี่นะออฟเตดจะทันมากทันปายทันนุกมาก คือแบบ พี่มาแนวไหนอะทันหมดอะอะไรอย่างเงี้ยออฟเตดเขาอย่างว่าแหละน้อง กินนอนอยู่ด้วยกันมาก่อน น่ารักเนาะเวลาเขาอยู่ด้วยกันอะ เสียดายอะอย่างที่ว่าแหละบุ๋มด้วยชิปคู่1,000,000%ของบุ๋มมันก็นึกถึงอีกคนนึงไง คือมันเดี่ยวมันก็ดีอะแต่มันไม่สุดสำหรับบุ๋มอะ ใครจะว่ายังไงก็ไม่รู้นะอันนี้มัน แล้วแต่คนเนาะ ส่วนตัวบุ๋ม อันนี้มันส่วนตัวบุ๋ม แต่รวมๆมันก็น่ารักค่ะมันรวมๆมันก็ดีเขาเก่งกันอยู่แล้วทั้งนุกทั้งปายเขาเก่งกันอยู่แล้ว แต่อย่างว่าอันไหนที่ดีเราก็ว่าดีอันไหนที่ไม่ดีเราก็ว่าไม่ดีเราจะไม่อวยเกินอะทุกคน แต่ก็จะมีออกนอกด้าบ้างเป็นบางเรื่อง ก็ว่ากันไปนะ <laughs>
ไม่น่าจะได้ร้อง ดอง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 ที่ก็ดีที่ก็ดีมันมีกระดอง
มันร้องว่ายังไงนะ
ที่ก็ดีแต่เธอนี้ก็มีกระดอง
ได้ยินแต่อะไรกระดองกระดอง
ขี่รถเมาเหล้าเป่าแอลไม่ใช่ ขับรถเมาเหล้าเป่าแอลกอฮอล์ โอ้จะไปยากอะไร เอา เดี๋ยว หมดเพลงซาวใช่ไหมนะ หมดแล้ว รอพี่ โอเคมีเพลงอะไร ในที่เพลงอีกไหม ฟ้ายังมีตา ที่ฟ้านั้นเธอมาร่วมทางอยู่กับฉัน ได้ เฮ้ย ถือ บอกสิใส่ขาไหม
นึกว่าจะให้ร้องด้วยเนี่ย เราก็ตื่นเต้น หอบไปเลยไป
ได้ไหมล่ะ
ได้
ฟีเจอริงกัน หอไปเลยไป หอไปไกลๆ
เอาไอ้หนุ่ยบอกว่าให้ช่วยตัดเช้าก่อน
นี่ไม่ใช่ที่สำหรับ อะไร
เพลงหนึ่ง
ขอพี่หอก่อนแป๊บหนึ่งได้ไหม จะหอกับไอ้ออฟ หมดหรือยังครับ
เรื่อยเด้อ
แล้วเพลงอะไรครับ
เด้อไอายเด้อ
เพลงอะไร
เป็นเพลงจุลโหฬาร
ซอยตัน
ไม่เคยได้ยินเลยทั้งคอ
เฮ้ย
เพลงอะไร
อยากร้องเพลงนี้กับไอออฟ
นาง
มา
มา
หอยมั่วเลยเนี่ย
เอ้า
พอได้อยู่พอได้อยู่ ว่าชั้นไหนดิ
มีฟ้าองค์หนึ่งกำลังลงจาก ตกมาจากฟ้าที่ดูกว้างไกล ตกมาเพื่อจะลงมาเจอกับฝูงควาย คงไม่เคยเจอฝูงควายนี้ดูแปลกได้เห็นก็เลยสนใจ ก็เห็นว่าแปลกแปลก จากนั้นก็เกิดเห็นใจ แล้วมันถูกใจควายควายตัวหนึ่ง มองไปเลยไปมองไปไกลนี่ไม่ใช่ที่สำหรับเธอ ต่อไปเลยไป ต่อไปไกลนี่ไม่ใช่สวรรค์ของบ้านเธอ ตรงนี้เป็นของที่นั้นที่เธอไม่ควรจะเจอ ไม่ใช่รู้ว่าพี่ออกเธอ
นั่งฟังดี
นางฟ้าที่ดีอย่ามารักควาย ต่างกันแค่ไหนใครๆก็รู้ วัวควายเหมือนฉันก็ได้แต่เฝ้าดู คงไม่เคยเจอฝูงควายอย่างนี้ดูแปลกได้เห็นก็เลยสนใจ ก็เห็นว่าแปลกแปลก จากนั้นก็เกิดเห็นใจ แล้วมันถูกใจควายควายตัวนี้ ออกเลยไป ออกไปไกลๆนี่ไม่ใช่ที่สำหรับเธอ ออกไปเลยไป ออกไปไกลๆนี่ไม่ใช่สวรรค์เหมือนบ้านเธอ ตรงนี้เป็นตรงเท่านั้นที่เธอไม่ควรต้องเจอ แต่มันไม่เคยรู้และพี่พอจะให้เธอ ที่เป็นนางฟ้า